จบไปแล้วครับ ฟุตบอลคู่อภิมหา บิ๊กแมตช์นะครับก็จบไปด้วย ผลที่เราอยากให้เป็นนะครับเด็กหงส์ทั้งหลายนะ Liverpool ครับบุกมาเก็บแต้มสำคัญเลยครับที่เอติฮัดนี่นะครับหลายปีแล้วนะฮะที่ Liverpool ไม่เคย บุกมาเอาชนะแมนซิตี้ได้เลยนะฮะ ไม่ว่าจะเล่น ในไม่ต้องไปพูดถึงคนอื่นอายุของเป๊ปเนี่ยโอ้โห ไม่รู้กี่ปีนะครับส่วนใหญ่จะโดนมาถลุงยับนะที่นี่นะครับ เกมนี้ Liverpool บุกมาชนะได้2-0จากโมซาร่าแล้วก็โซโบนะครับ โซโบเนี่ยมันต้องยิงประตูบ้างนะครับเพราะว่าจริงๆเล่นมันก็ถือว่าเล่นโอเคแล้วนะแต่ว่าคือไปมองแต่ซาร่าอย่างเดียวนะ โอเคก่อนที่เราจะไปพูดถึงรายละเอียดของเกมเดี๋ยวเราไปดูผล ก่อนหน้านี้ก่อนนะก่อนหน้านี้ก็มี คู่นิวคาสเซิลกับฟอเรสต์นะ นิวคาสเซิลก็ เอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป4-3นะครับเดี๋ยวกลางสัปดาห์หน้านะครับ Liverpool เนี่ยจะเล่นที่แอนฟิลด์แล้วก็พบกับนิวคาสเซิลนี่แหละนะครับอ่ะไปดูรายละเอียด กันก่อนเนาะก็เดี๋ยว ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดเราดูผังผู้เล่นก่อน นะครับ แมนซิตี้ครับ 4-1-4-1 ของพวกเขาเนี่ยใส่ ตัวรุกมาเยอะเลยนะครับตัวรับใช้ กอนซาเลสคนเดียวนะผู้รักษาประตูครับเป็นแอเดอร์สันนะครับ แบ็คขวาเป็นลุยสซ้ายเป็นกาดิโอนนะครับ คู่เซนเตอร์แบ็คครับคูซานอฟกับเอเก้ ตัวรับครับใช้กอนซาเลสนะฮะ ตัวรุกนี่ใช้ซาวินโยเดอะบอย มามูสนะครับแล้วก็เดอกู แล้วก็ใส่โฟเดนเป็น false nine นะครับ นี่คือ ต้องบอกว่า เป็นการเล่นเกมรุกที่แบบ เต็มจัดนะฮะเต็มจัดสำหรับ ซิตี้ส่วน Liverpool ครับมาในรูปแบบใหม่ฮะ แบบใหม่ที่หลายคนเนี่ยยืนกันได้ยอดเยี่ยมอ่ะไปดูผังผู้เล่น 4-2-2-2 นี่คือแผนรูปแบบการเล่นของ Liverpool นะครับอลิสันนะครับอลิสันเบเกอร์ครับเป็นผู้รักษาประตูขวาเป็นเทน ซ้ายเป็นโรเบร์ตสันนะครับเซนเตอร์แบ็กเวอร์จิลฟอนไดกับโคนาเต้นะครับ มิดฟิลด์ตัวกลางครับใช้แม็กอลิสเตอร์กับกราเฟนแบกนะครับ ตัวรุกนะครับใช้หลุยส์ดิอาร์ตนะครับกับโมซาร่า ส่วน double ten นะฮะ ใช้ เคอร์ติสโจนกับโซโบสไลนะครับนี่คือ 4-2-4 4-2-2-2 ของ Liverpool นะครับเวลายืนเกมรับนี่ก็ยืนเป็น 4-4-2 ก็ทำให้เกมรับมันดูดีขึ้นนะครับ อ่ะ ก็ตามสไตล์นะครับลิเวอร์พูลมาเล่นที่นี่นอกจากที่จะ ไม่สามารถเอาชนะได้แล้วนะครับ พวกเขายังโดนซิตี้เนี่ยถลุงยับเลยนะถลุงยับนะ หลายๆเกมนะครับก็ยิงประตูขึ้นนำก่อนนะครับแล้วก็โดน3ลูก4ลูกบ้างอะไรพวกนี้นะครับแต่เกมนี้ ไม่ใช่นะครับ อาร์เนอร์สล็อตเนี่ยวางแผนมาค่อนข้างรัดกุมนะครับสำหรับการเล่นเกมนี้โดยเฉพาะเลยหลังจากที่ ต้องพลาดมาหลายๆเกมติดต่อกันตั้งแต่เอเวอร์ตัน ไล่มาที่ แอสตันวิลล่าล่าสุดก็คือเกมนี้ก็คือ เล่นด้วยความละเอียดและขุมกำลังที่มีก็ถือว่า ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับ ซิตี้เนี่ยเปิดเกมมาก็บุกใส่ Liverpool เลยผมเห็นแล้วนะตั้งแต่ นาทีแรกเลยเริ่มต้นเกมเนี่ยก็ซิตี้เนี่ยครองเกมได้เยอะนะครับ ครองเกมได้เยอะ แต่โอกาสหวาดเสียวเนี่ยมันไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่สำหรับซิตี้นะไม่มีจังหวะที่แบบ จ่อๆเน้นๆนะครับ เกมนี้ไม่มีฮาลันด์ด้วยนะมันถึง กองหลัง Liverpool ถึงเล่นได้ง่ายนะครับ อ่ะ Liverpool เนี่ยมาได้ประตูขึ้นนำเนี่ย นาทีที่14นะครับใน จังหวะเตะมุมเนี่ยแม็กอลิสเตอร์เนี่ยเป็นคนเล่น นะครับแม็กอลิสเตอร์เป็นคนเตะตอนแรกผมเห็นเนี่ยผมยังตกใจที่ทำไมไม่โยนเข้าไปนะครับ ก็คือแม็กอลิสเตอร์เนี่ยจ่ายเลียดเข้ามานะจ่ายเลียดเข้ามา แล้วก็โซโบสไลเนี่ยอยู่ที่หน้าปากประตูพอดีหน้าปากประตูเลยนะ แล้วตบกลับนะเหมือน cut back ขึ้นมาแต่ว่า มันไม่ได้เป็นการ cut back นะก็คือตบกลับเข้ามาโมซาร่าเนี่ยก็ฉีกตัวเองมาที่บริเวณหัวกะโหลก นะหัวกะโหลกตรงยิงจุดโทษอะนะ ปาด ด้วยซ้าย เข้าไปทำให้ Liverpool เนี่ยออกนำเร็วเลยนาทีที่14ก็เป็น ลูกเนี้ย เคอร์ติสโจนเนี่ยสัมภาษณ์หลังเกมเนี่ยบอกว่าลูกเนี้ยมันเป็นลูกที่พวกเขาซ้อม มาเป็นอย่างดีสำหรับ การเล่นลูก set piece นะเพราะว่า Liverpool เนี่ย มีจังหวะเตะมุมเยอะ ในแต่ละเกมนะมีโอกาสเตะมุมเยอะแต่ว่าไม่ได้ประโยชน์จากลูกเตะมุมเลยนะครับมาเห็นหลักๆเลยคือลูกนี้แหละคือลูกที่ซ้อม แล้วก็ยิงซิตี้ขึ้นไปแผงหลังซิตี้เนี่ยผมก็งงนะเพราะว่า ทุกคนเนี่ยก็ยืนคุมโซนในหน้ากรอบเขตโทษ นะครับเพราะว่า เป้าหมายเนี่ยการ เล่นลูก set piece เนี่ยของลิเวอร์พูลแน่นอนครับก็ต้องอยู่ที่โกนาเต้กับเวอร์จิล ฟานไดค์นะครับเพราะว่ามีรูปร่างสูงใหญ่ แต่เล่นลูกนี้ด้วยลูกเลียดนะครับแผงหลังเนี่ยอาจจะงงนะครับแล้วก็เป็นโมซาลาห์ที่ยิงประตูขึ้นนำไปนะครับพอได้ประตูขึ้นนำไปแล้วลิเวอร์พูลก็เล่นง่ายแล้ว นะพอเล่นง่ายปุ๊บ ก็ถอยตั้งรับ นะลิเวอร์พูลต้องยอมรับนะว่า เล่นเกมรับเป็นส่วนใหญ่ในเกมนี้นะ หลังจากนั้นครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยมาได้ประตู 2-0 ในจังหวะที่ ก็เกือบเป็นลูกล้ำหน้านะ <laughs> แต่โซโบสไลเนี่ยก็อ่านเกมออกอะว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าก็เลยไม่เล่น หลบวิ่งหลบไปก่อนนะครับทำให้ ซาร่าที่วิ่งทะลุไลน์ขึ้นมาเนี่ยไม่ล้ำหน้า นะ ลูกเปิดลูกนั้นก็เป็นลูกเปิดของเทนนั่นแหละนะคือจริงบอลอยู่ที่เทนเนี่ย ก็มีจังหวะได้เสียวและได้เสียเนี่ยเยอะนะครับแต่ว่าจังหวะ พาโดกูพาทัวร์เนี่ยก็ได้เสียวเหมือนกันนะครับ จังหวะลูกที่2เนี่ย เป็น เทนเนี่ยวางบอลยาวนะครับขนานเส้นนะ ให้กับบังโมนะครับ โซโบสไลก็ถอยตัวเอง กลับมาอยู่ในลายแล้วก็โมซาร่าก็หลุดเดี่ยวเข้าไปหลุดเข้าไปนะครับทำให้ โซโบเนี่ยมีพื้นที่แล้วก็ซาร่าก็ใจกว้างครับไหลให้โซโบเนี่ยก็ ซัดด้วยซ้ายครับ อาร์เดซอนเนี่ยก็หมดสิทธิ์นะหลงไปแล้วนะครับจังหวะนั้นเพราะว่าบอลมันลอดขาคูซานอฟเข้าไป นะครับก็ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ย <laughs> ออกนำ ห่างเป็น2-0นะครับหลังจากนั้นเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าแดนกลางของลิเวอร์พูลเนี่ยแพ็กกันได้อย่าง หนาแน่นนะครับบีบให้แมนซิตี้เนี่ยเล่นบอลด้านข้าง บีบให้เล่นเลยนะครับจะไปเล่นที่ซาวิโยหรือจะออกไปที่โดกูนะครับโดกูนี่พาเทนนี่ทัวร์แบบ นะ คือจังหวะ 1-1 เนี่ยเทนเอาไม่อยู่นะจังหวะเดี่ยวๆเนี่ยดวลตัวต่อตัวเนี่ยเอาไม่อยู่ นะต้องมีโมซาร่าลงมาช่วยต้องมี ไอ้กราเฟนแบร์ก นะครับแล้วก็ซ้อนด้วย ไอ้โคนาเต้นะครับที่จะมีโอกาสหยุดนะครับคือ โดกูเนี่ยมันก็เลี้ยงผ่านง่ายๆนะเลี้ยงผ่านเทนได้อย่างง่ายๆง่ายๆเลยคือแบบ จังหวะที่แบบจะเอาอยู่เนี่ยโอ้โหหาน้อยมากนะครับก็เป็น <laughs> เด็กหงก็เสียวเสียวหลังนะเสียวหลังเลยอ่ะคือเลี้ยงไปทีไรผ่านตลอดนะ เหมือนไม่มีคนอยู่ตรงนั้นนะครับนะฮะ อ่ะเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด หลังจากลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ 37 นะ 14 กับ 37 เนี่ยนำเป็น 2-0 เนี่ย ก็เล่นง่ายก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นั้นนะนำ 2-0 ครึ่งหลังเนี่ย ก็ต้องยอมรับเลยครับว่าอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยซื้อเกมรับเลยนะซื้อเกมรับเลย ซื้อเกมรับตรงที่ว่า ขยับ ตัวรุกอย่าง โมซาร่า กับลุยดิอาร์ตเนี่ยลงมาปิดเกมด้านข้าง ปล่อย 2 ตัวที่เป็น double ten เนี่ยอยู่ด้านบนคอยไล่คอยสกรีนบอลอยู่ด้านบนนะครับก็คือโซโบกับเกิร์ติสโจน เกิร์ติสโจนเนี่ยก็ลงมาแพ็ค ตรงกลางในบางจังหวะ นะครับทำให้เกมเนี่ยมันดูอึดอัด เป๊ปก็น่าจะ อึดอัดในเกมนี้นะครับ อ่ะหลังจากที่ เป๊ปก็หัวเสียกับ ผลการแข่งขันนะครับครึ่งแรกเนี่ยลิเวอร์พูลก็นำ 2-0 เริ่มครึ่งหลังเนี่ยอาร์เนอร์ก็แพ็คเกมรับนะครับแน่นแล้วก็ เปลี่ยนตัวด้วยการเอา วาตารุเอนโดนะครับลงมา ปิดเกม นะลงมาปิดเกมลงมาแทนเคอร์ติสโจนนะครับนาทีที่ 70 กว่าแล้วก็ ซิมิกัสลงมาแทนแอนดรูโรเบอร์สันนะครับก็ น่าจะปิดเกมในเกมนี้สำหรับ ลิเวอร์พูล นะหลังจากนั้นก็มีกักโปครับลงมาแทนหลุยส์ดิอาร์ตนะครับลิเวอร์พูลก็มีโอกาสสวนดีๆหลายครั้งนะแต่ว่า ลูกนั้นก็เป็นลูกล้ำหน้านิดนึงนะนิดนึงลูกที่ถ้านำ 3-0 จริงๆครึ่งแรกเนี่ยมันจะมีไอ้มามุดเนี่ยมันยิงไปก่อนนะแต่ว่ามันล้ำหน้าในจังหวะนั้น จังหวะที่2เนี่ยของลิเวอร์พูลเนี่ยคือมาล้ำหน้าของ โซโบสไลก่อนที่จะปาด เข้าไปให้กับ เคอร์ติสโจนยิงนะครับจังหวะนั้นไม่มีธงนะแต่ว่า VAR เนี่ยมันเช็คได้นะฮะเพราะว่าทุกวันนี้มันก็โอเคแล้ว นะครับหลังจากนั้นก็ถอดโมซาร่าครับพักนะครับใส่อาร์วีเอเลียตลงมานะ ก็ในนาทีที่ 90 กว่าแล้วหลังจากนั้นก็เป็นจาเรคอนซ่าลงมาแทนเทนนะครับซื้อเกมรับอย่าง เหนียวแน่นจบเกมนะครับลิเวอร์พูลก็ เอาชนะไป 2-0 นะครับก็ขยับขึ้นมามี 64 แต้ม จากการลงเล่น 27 เกมนะครับนำหน้าอาร์เซนอลที่เล่น 26 เกมนะครับอยู่ 11 แต้มนะโอกาสของลิเวอร์พูลเนี่ย 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ละ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับก็ไปดูครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ย จะคว้าแชมป์ในเกมไหนนะ ไปวันนี้นอนก่อนครับ